ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอทีจัดงานสัมมนา Key Success ไขกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ และเผยกุญแจที่ทำให้การสร้างแบรนด์ประสบความสำเร็จ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2556 ที่ผ่านมา ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอทีได้มีการจัดงานสัมมนาเรื่อง Key Success ไขกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ และเผยกุญแจที่ทำให้การสร้างแบรนด์ประสบความสำเร็จ การจัดสัมมนาครั้งนี้มีขึ้นเพื่อกล่าวถึงการทำธุรกิจแบรนด์ให้เกิดความเข้มแข็ง ได้ทั้งชื่อเสียง ยอดขาย สามารถครองตลาดกลุ่มเป้าหมาย และเพื่อขยายฐานลูกค้าให้ถึงจุดสำเร็จของการสร้างแบรนด์ มีการแนะแนววิธีการปฏิบัติชี้วัดผลสำเร็จ พร้อมทั้งการตอบคำถามเพื่อไขปัญหาให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน โดยการสัมมนาในครั้งนี้ มีอาจารย์กนกลักษณ์ดูการ ผู้อำนวยการศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอทีเจ้าของหลักสูตรการทำธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูป และการสร้างแบรนด์เป็นวิทยากรภายในงาน โดยบรรยากาศภายในงาน มีบูธแสดงผลงานของนักเรียน ที่ประสบความสำเร็จการสร้างแบรนด์มาจัดแสดงเสื้อผ้าและผลงาน นอกจากนั้นทางสถาบันยังมีการจัดบูธเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ร่วมเล่นเกมลุ้นของรางวัลภายในงานอีกด้วย โดยภายในงาน มีผู้สนใจร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมาย
สวัสดีค่ะ ชื่ออัจฉริยามั่งคั่งนะคะ มาจากแบรนด์สัญชัย สนใจในเรื่องของยอดขายอะค่ะ มันมีสาเหตุหรือกระบวนการอะไรบ้างที่ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น หรือว่าที่ขายได้อยู่แล้วเนี่ยไม่ขายยอดตกลงไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ลองมาเข้าสัมมนาดู ที่สนใจประเด็นก็คือจากข้อแรกที่ว่าเป็นเรื่องยอดขายใช่ไหมคะ พอมาฟังปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าประเด็นทุกอย่างมันก็เกี่ยวเนื่องกันเป็นลูกโซ่ ตั้งแต่ การดีไซน์งานออกมาเลยจนถึงกระบวนการผลิตหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจนถึง การกำหนดระบบรอบการขายต่างๆคือมันเกี่ยวเนื่องกันก็คือไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเอ๊ะประเด็นไหนที่สำคัญน้อยสำคัญมากสนใจประเด็นไหนเป็นพิเศษมันเหมือนกับทุกประเด็นมันก็ควรได้รับความสนใจอะค่ะ คุ้มนะคะด้วยความที่เราอาจจะทราบทฤษฎีอยู่แล้วแต่ว่า พอมาเริ่มทำงานจริงหรือว่าในการ ปฏิบัติงานจริงๆลงมือทำจริงๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหามี มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ manage คน manage ระบบงานเนี่ยเข้ามาตลอดบางทีเราก็แบบ ลืมไปว่าตอนนี้เราควรอยู่ตรงไหนของระบบงานของเราก็คือมันก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะฉันอยู่ตรงไหนแล้วฉันต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งคิดตรงไหนใหม่เพื่อให้มันเป็นกระบวนการที่ถูกต้องอะค่ะก็คือก็คุ้มค่านะคะเตือนสติเราว่าตอนนี้แบบว่าเอ๊ะไปคิดไปไกลถึงไหนคนเดียวเองหรือเปล่าค่ะ จริงๆก็เป็นประโยชน์มากทีเดียวบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยก็รู้แล้วนะแต่พอเจอปัญหาขึ้นมาในการทำงานเนี่ยก็จะแบบว่า งงๆละจะแก้ไขไม่ถูกละเพราะฉะนั้น การที่มาที่นี่คือได้ทราบว่า เมื่อเกิดปัญหาจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะแก้ไปในทางไหนมีสติกับตรงไหนโฟกัสกับตรงไหน ก็คืออย่างที่แจ้งไว้ว่าถ้าทราบแต่ทฤษฎีบางทีพอเจอปัญหาเราก็อึ้งเหมือนกันนะคะว่ายังไงต่อก็เชิญชวน คนสนใจนะคะลองมาว่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็แล้วแต่พื้นฐานหรือว่าทัศนคติของแต่ละท่านนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายโชคินคุณวิมานนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ชั้นปีที่ 4 ครับ ที่ผมมางานสัมมนาครั้งนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมสนใจใน การสร้างแบรนด์นะครับ ว่าจะสร้างแบรนด์ยังไงนะครับ ให้มีชื่อเสียงแล้วก็สามารถสร้างยอดขายได้นะครับ ผมสนใจที่ว่า มีประเด็นไหนบ้างที่จะสามารถทำให้เราเนี่ย สามารถนำไปกลับไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการสร้างแบรนด์ในการทำงานจริงนะครับ เพื่อทำให้เกิดยอดขาย ที่ประสบความสำเร็จครับ ประเด็นที่สนใจในการสัมมนานะครับ ก็คือ วิธีในการสร้างแบรนด์นะครับ ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสินค้านะครับการช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่า ทางการโปรโมชั่นประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ซึ่ง ในการสัมมนาครั้งนี้ได้กำนำมาเชื่อมโยงกันนะครับ เพื่อทำให้เกิด การ สร้างแบรนด์ที่มีประสิทธิภาพทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับ แล้วก็มีมูลค่า ในด้านของการตลาดนะครับ สำหรับการเข้ามาสัมมนาในครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ นอกจากจะได้ความรู้นะครับ ก็ยังได้ รับการแชร์ประสบการณ์ดีๆ จากท่านอาจารย์ครับ ซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยนอกจากในด้านของเชิงวิชาการแล้วเนี่ยก็ได้มีการแชร์ประสบการณ์ในด้านของตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของการสร้างแบรนด์สินค้านะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานอื่นๆได้มากขึ้นด้วยครับ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับสำหรับการสัมมนาในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งในการสัมมนาเนี่ยก็จะมีการให้ความรู้นะครับ แล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆนะครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้จริงนะครับ หรือว่านำไปใช้ในการเรียนก็ได้นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้อง มีความสนใจทางด้านการทำแบรนด์เสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าสมมติว่าทำงานอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ
และสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมการสัมมนาของทางสถาบัน ในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2556 ทางสถาบันจะมีการจัดงานสัมมนา การพัฒนาธุรกิจการ์เมนต์และธุรกิจขายส่ง เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างแบรนด์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02-8998826 ถึง 27 หรือเข้าไปที่ www.thaipattern.com สัมมนาครั้งนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น